อยู่จักปีเดี๋ยวขอโทษเด้อประตู
88 ปี
โอ้88 ปีก็ยังแข็งแรงอยู่เด้นี่
ก็ยังแข็งแรงอยู่ฮะ ย่างไกลแล้วบ่ได้บ่รอดย่างไกลแล้ว
บ่รอด
ลอยเขาหลุดยกจากเฮือนนี่ไปเซาอยู่กุกขามนี่ ยกจากกุกขามมันก็ไปเซาห่มข้อหั่นเพื่อจะได้ไปก็หึง
อ๋อ อืม
แนวนั้นเพื่อจะได้ไปหั่น
โดย
เพื่อเพิ่นมีแฮงมาก็ไปอีก
อืม พอเพิ่นมีแฮงมากับไผอีกเนาะ
แม่น
แต่ว่าปีนี้พ่อตู้บ่ได้เฮ็ด
มาเยี่ยมโยมใหม่ผมขึ้น
สวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วกลับมาหาพ่อตู้โหดเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็อยู่ที่ บ้านอยู่ที่เฮือนเพิ่นคือเก่านั่นแหละมื้อนี้ก็สิมาโอลมมาลิ้นน้ำเพิ่นซื่อๆนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาถามข่าวถามข่าวเป็นได้ใดเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ เนาะทางบ่าวจ่อยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาหาพ่อตู้หดสบายดีเด้อพ่อตู้
สบายดี
เฮ็ดหยังพ่อตู้คู่มือนี่ห้วยแม่นหยังอันนี้แบ้ติ
แม่
โอ
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่ในเฮือน
้ อ๋อฝนตกอยู่บ่พ่อตู้เช้านี่
ไป ตก
แห้งบ่
แห้งอยู่
อ๋อ
คืนนี่ก็ แห้งว่าจะไปบุญในบ้านนี่แหละก็เลยไปบ่ได้
บุญหยังพ่อตู้
บุญรักบ้านบุญของคุณ
อ๋อคิดว่าบุญแจกบุญหยัง
เลยบ่มีไผไปเอามาเอาเลยก็เลยอยู่เลย
อ๋อแบบว่า ถ้าพ่อตู้สิไปบุญไปหยังนี่ก็มีคนมาเอาแม่นบ่อยากได้ไป
แม่นมีคนเมา
อ๋อถ้าว่า ย่างไปเองนี่บ่ได้ไปแน่เนาะ
บ่รอด
บ่รอดเมื่อยคือว่าแหละ
เฒ่าแห้งเลย
ตอนนี้พ่อตู้อายุจักปีเดี๋ยวขอโทษเด้อพ่อตู้
88 ปี
โอ้88 ปีก็ยังแข็งแรงอยู่เด้นี่
ก็ยังแข็งแรงอยู่ฮะ ย่างไกลแล้วบ่ได้บ่รอดย่างไกลแล้ว
บ่รอด
ลอยเขาหลุดยกจากเฮือนนี่ไปเซาอยู่กุกขามนี่ ยกจากกุกขามมันก็ไปเซาห่มข้อหั่นเพื่อจะได้ไปก็หึง
อ๋อ อืม
แนวนั้นเพื่อจะได้ไปหั่น
โดย
เพื่อเพิ่นมีแฮงมาก็ไปอีก
อืม พอเพิ่นมีแฮงมากับไผอีกเนาะ
แม่น
แต่ว่าปีนี้พ่อตู้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดจักปีแล้วพ่อตู้นา
ได้เฮ็ดหลายปีแล้วเด้
อ๋อแต่ทางเมียพ่อตู้นี่เฮ็ดช่วยเพิ่นอยู่บ่หรือว่าบ่ได้ไปคือกัน
เบิ่งเด้อ บ่ได้ไป
อ๋อแบบว่าดูแลพ่อตู้อยู่เฮือนเนาะแบบว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่นเลย แม่นเลย
อ๋อให้พ่อตู้กินหยังพ่อตู้แต่ละมื้อแต่ละวันนะ
ลางเทื่อก็เขามาขายปลาก็ซื้อเอา
อืม
ซื้อปลาลางเทื่อกบเขามาขายกบก็ซื้อเอา
อ๋อพอได้
พอได้อยู่ได้กินใส่ละสองคนก็บ่เปลืองปานใดดอก
อืมสมมุติว่าซื้อ10,000 20,000นี่ก็หลายมื้อสองมื้อสามมื้อพุ่นแหล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
ครับว่าเฮาก็บ่ได้ว่ากินหลายปานนั้น
เออ
กินจำภาษาคนเฒ่าเนาะกินจับๆๆๆก็อิ่มแล้ว
แม่น แม่นแล้วแต่มันก็บ่คือ
ลางเทื่อกินอย่างอื่นไว้
คันมันร้อนแล้ว บ่คิดอยากของเขาจังนะ
อ๋อ
วานนี่หั่นเขาไปบ้าน เขาไปส่งในบ่อนของการนั่น
เจ้า
เพิ่นตั้งนี้ตั้งบุญในวันเลยเข้าไปแต่เช้า
อืม
ก็จน บ่าย บ่ายแล้วเนาะครูบาอาจารย์สอนเขาแล้ว
โดย
ก็บ่ได้กินข้าวนำเขาดอกอยู่ห้องการก็
นั่นแหละ
เลย ย่างโง่หันโง่นี่เศร้าเมื่อยเศร้าแก้นไปในบ้านก็เลย ไปลัดหาผู้นั้นผู้นี้ว่าจะให้เขามาส่งบ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มี
เพราะว่าหน้านี่ก็ไผก็อยากออกไร่ออกนาหลายเด้
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือว่าแหละหว่านแถวนี้หว่านกล้าหมดแล้วบ่ประตู
ผู้วานผู้ยังก็ยังหลาย
อ๋อยันว่าเขาแบบหว่านเอาแบบว่า
ของคน
เขาบ่ต้องดำอะนะประตูเขาหว่านแบบว่าปล่อยไปเลยอะคือแบบนั้น
ยัง ผู้วานก็วานมันน่ะ ที่บ่สนัดปานใดนะปีนี้
อืมส่วนหลาย ลูกเห็นนี่มีแต่ว่าเพิ่นหว่านก็มีแต่ว่าหว่านไปเลยอะนะแบบว่าคุมเอาหญ้าอย่างเดียวนะประตู เขาเอิ้นหว่านอย่างนะ
เออ
หยอดเอาบ่
บ่ยอดนี่ก็บ่คักดอก บ่โทเฮาหว่านนี่ เฮาหว่านไปเฮา หว่านเข้าเลย ไถทุบๆคาดเลย
อืม
คาดเลย ปีนี้หญ้าบ่ทันได้ปลูกบ่ทันได้แตก
อืม
บ่ทันตั้งหน่อเด้อหญ้าปีนี้ เขาต้องใช้ยาคุมไหนคุมหญ้า
แม่น แม่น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 
เขาบ่ใช้ยาคุมหญ้าโอ้ยหว่านธรรมชาตินี่
บ่ได้เลยแหละ
บ่ได้กินไปได้ก็จะเว้าได้ก็อย่าแม่นบ่ได้กินไปได้ขาดโลด
บ่ได้กิน แม่นแม่นเด้เฮาเห็นอยู่
แม่นแล้ว
ผู้บางคนน่ะเขาคุมได้แล้วเขายังได้กินได้
แม่น
ข้าวได้น้ำถ้าบ่ได้คุมบ่ได้หยังนะโอ้มีแต่หญ้าล้วนๆข้าวบ่มี
บัดถึกกันยามฤดูเก็บเกี่ยวมาบัดนี้ บ่จักกกหญ้าบ่จักเจ้าบ่คร้านเลือกเจ้าเล่าเลยบัดเจ้าไปปั่น หมากหญ้าตูมันแข็งในแข็งหั่น
แม่นแม่น
มันบ่ได้ออกได
เจ้าเจ้า
บัดเฮาไปสีไปนี่นั่น เม็ดดำๆหั่นมาย่ำเบิ่งแข็งบ่ได้แตกได
ให้กว่ามักหินแบบว่า
หมากหญ้าอ้ายก็มายิน
อืม
โอ้ยยาก คำว่าคุมหญ้าได้นะได้
อื
เฮาคุมหญ้าบ่ได้แม่นแล้วโลด
ม คุมหญ้าคุมยุงเนาะ บ่ได้ก็บ่ได้คือว่าทางประตูพายนี่บ่ได้โทรหาประตูบ่
บ่แต่เพิ่นไปบ่ได้โทร
อ๋อก็บ่ได้ติดต่อมาเลย
บ่
เพิ่นยังบ่ได้ได้ลูกได้เมียบ่เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้บอกประตูว่า
ยั
อ๋อ
งบ่ได้ลูกได้เมียเพิ่นก็คิดอยู่ คิดอยากได้
แต่ว่า
ข้อยว่า คำเอาเว้าตามเพิ่นเว้าดอกคำเอาเมียอยู่พุ่น
เจ้า
คำเฮาคำเมียตายก่อนเฮา ให้ดีสิเบิ่งว่าอันความคิดเพิ่นน่ะนะ
อืม
เอ้า เบิ่งบ่เบิ่งก็มาแล้วบ้านเฮาเอง กล่าวเว้าอย่างนั้น
แม่น
เขาเฮาตายก่อนเขาค่อยแน่บ่ว่าเพื่อนนั่นแหละเว้า
อืม
โอ้ยจักโจ้เพียงดี จักดำ
แต่คิดแบบนั้นก็บ่ได้จักเทื่อเลยเนาะ
คิดนั่นแหละบ่ได้จักไปจักดำไปก่อนจักดอนดำลังก็ยังบ่ฮู้
แม่นแล้วไผอยู่จัก
ไผก็บ่ฮู้
อืม
แล้วลูกขึ้นไปซั่น
คิดไปแบบนั้นก็บ่ได้เมียแล้วประตูเอ้ย
บ่ได้ เมียจักเทื่อดอก แม่นแล้วจักได้น้อยๆติมันก็บ่ได้แล้วเฒ่าแล้ว
อืม แม่นอยากได้น้อยอยากได้หนุ่มคือเขาก็บ่ได้แหล้ว
แม่นแล้ว
เอาพอดีรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันนี่ก็พออันนั้นอยู่เนาะ
พอได้ปากได้เว้าก็พอนะพอได้
อืม
สบายดีเด้อบ่จอย สบายดีทางประตูเพิ่น
สบายดี พอได้ปากได้เว้า
อยู่เพื่อนเนาะ
แม่น
พอได้ปากได้เว้าพอได้ เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายก็กินเฒ่าเฮ็ดกินซบเฒ่าได้บ่แม่นคือแต่แนวเดียวดอกเอาแล้วแล้วก็ได้พอมีหมู่ปาก
อื ม
เออ
หมู่เว้าใครแน่
บ่
เรื่องประตูพาย
อืม
ถามว่าประตูพาย
เราบ่ได้มาบ่
บ่ได้มา ลงมาขึ้นมาก็บ่ฮอดพอเสียมือกลับไปแล้วนะ
บ่
ว่าหูยินข่าวว่าสิมาแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่
แม่นล่ะว่าสิมาปลุกเฮือน อยู่กับจอปลุกเฮือนน่ะก็ปลุกเถิด พวกคนบ่ทันได้ลงดำไห้ดำนานี่
อืม
หาลูกหาหลานไปซอย
อืม
ตั้งขึ้นแล้วก็พอมุงก็มุงแล้ว
เลย
จักเวลาใดถ้าเขาดำนาเจ้าหน่อยโอ้ยหาลูกหาหลานบ่มีผู้ไปมันบ่แม่น เวลาการผลิตเขาเฮ็ดไปถ้าเขาบ่อยากมาหาเจ้าได้เนาะ
อืม
รวมเวลามันว่างไอ้ที่แล้วก็ขึ้นมาเฮ็ด
อืม
เพิ่นสิปลุกบนดินเพิ่นน่ะนะปัน น้ำนางปี้นั่นแหละ
อยู่พุ่นเนาะมั่งมาแล้วบ่เพื่อนเก่า
มั่งแล้วมั่งแล้ว
มั่งมาเรียบร้อยแล้ว
มั่งมาหมด
โอ้
ก็หาลูกหาหลานในบ้านแหละไปแก่มา
อืม
แก่มาเนาะ ที่เพิ่นรื้อเฮือนมานี่ก็ดนเติบเลยเด้เนาะ
ดุนเติบแล้ว หึงเติบแล้วเรา
บ่แม่น 4-5 เดือนแล้วบ่
พูดแล้ว
คิดว่าเด้ ก็ยังบ่ได้ยกขึ้น
หาลูกหาหลานนะตอนเราไปดื้อกันที่ประตู
ฮะ
ลูกหลานบ่ไปดื้อช่วยเรา
ลูกหลานน้ำมันนี่แล้วไปมั่งไป แก่มา แก่เงินเรามา ที่ว่า คำเขาให้วัง 20,000 20,000หรือ30,000สิพาเลยเราอะ พาให้เขานะ บ้านนี้ว่า10,000ก็บ่ให้ยก ทุบเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวทุบไปเลยตัวเป็นปูน
ทุบหมด ได้แต่เสากับมันเครื่องมาแล้ว
อืม
เครื่องมุ้งกับข่าวมาแล้ว
อืม
ไกลเราก็ทุบทิ้งเสาก็ได้อยู่ดอกเสา ก็จะเกะแล้วแก่มาหมดเลยดิ
อืม
เนี่ยได้น้อยๆจริงๆมันก็บ่ได้แล้ว
เนาะ
เขาบ่อ่านสภาพเขาเขาสิอยู่น้องบ่
แบบเนี้ยนี่เดี๋ยวนี้เราก็ยังอยากได้น้อยคือเก่าบ่
จังว่า ที่จักได้น้อยคือเขาว่าสิลุดเพื่อน
<laughs> โย
ว่าว่าอย่างที่ซะ
อืม
ว่าอายุ 40-50ก็ยัง ลุดลื่นกันบ่แม่นน้อยแล้ว
อืม
เขาว่าเมียอายุ
จักปีกันแน่เราน่ะประตูคือประตูพายเราอยู่จักปี
60ปลาย
60ปลายแล้ว โอ้
65 66มีแล้ว เพื่อนนี่
รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่นี่บ่
บ่รุ่นหลัง
อืม เจ้าจักปีแล้วเจ้า
88ล่ะ
88
แม่นล่ะ
อ๋อ88นี่แข็งแรงชานเฮเชยเนาะ
คำดูเรือมันที่เลยบ่เห็นเลยตาแห
เออ
คำอ้อยนาบ่มันมืด พอได้อยู่
เจ้าสารขายลังหนึ่งเท่าไรประตู
บ่ได้สารขายสารไว้ให้ลูก
สารไว้ลูก
สารไว้ให้ลูก วังคนยังหันแห้งกัน แห้ง สารรวบกันคือว่า สองดางนี่สองดางหอยนี่หอยนี่ สารดางนี่มดตอนหนึ่งมดแล้วก็ ปรับตอน ดางนั้นดางที่สอง มันแล้วพร้อมกันนะ มดแล้วก็จังไปซื้อมารวบกัน
อืม
ซื้อมาสองตอนอีก
อืมอืม
ก็มาสารดางนี่ดางนี่มดตอนนี้แหละก็ ไปใส่ดางนั้น
อืม การจับกันเนาะ
สามทับกันแปลว่ามดตอนจังไปงูหาพื้นใหม่นะ
อืม
ลูกคอยบ่ได้ซื้อแหจักคือ ลูกหลาน
มีแต่มาเอาเจ้าเนาะ
มีแต่เมานี่นี่ มานี่มด
จะอยู่กันจะคนสองคนกับแม่ตู้นี่บ่
สองคน
อืม
สองคนตายาย
ให้ลูกนั่นบ่อยู่น้ำอยู่คนละเฮือน
อยู่คนละเรือนเขา
เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นแล้ว
มีครอบมีครัวมาแล้ว
โอ้
เขามีครอบมีครัวหมดแล้ว
เราก็ได้อยู่สองคนบัดนี้เนาะ
อยู่สองคน อยู่สองคนก็สบายอะ เฮ้ย
ให้นายตะกร้านี่ให้ลูกเฮ็ด
บ่ลูกก็เฮ็ดแต่หน้าเขาได้
อืม
ข่อยมันบ่มีแล้ว ข่อยหมดแล้ว
มีแต่ดินบ่งปูเพื่อนนี่บ่
มีแต่ดินบนภูเฮือน
โอ้
บนภูเฮือนก็ซื้อเอาน้ำมือน้ำน้องเอา
นั่นอยู่ในพี่ไหนติ
มันเอาอยู่ในบ้านนี่บ่ทางบ่มีทางออก
เนาะ
ทางออกบ่มีตะกี้หันเจ้าดินเพิ่นนี่ พวกมาไทยพูด ทางบากใหญ่คันบากใหญ่ออกไปแต่ทาง
ไปกินบ่
เขาเฮ็ดทางใหม่บ่ติคอยเฮ็ดทางตะกี้มันซื้อหมด
อืม
มาแล้วเขาเลยมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่แล้วรถ10 ล้อไปยาก
บัดนี้วันแห้งไปฟังละหัวละหยังแห้งไปยากอีกบัด
ไปยาก ไปก็ยากมัน แต่ว่าเฮาก็บ่มีหยังดอก เฮามีแต่แบ้
ของประตูนี่บ่
เจ้า
แบบรถล่างไปออกมาก็บ่ได้มีแล้วเนาะ
หล่นล่างออกไปก็บ่มี ก็ว่าจูงแบ้ไปผูกมันเหยียบก็เหยียบเลยเฮาบ่มีทาง
อืม
โอ้ไปง่ายๆอย่างนั้นเลยเด้
เยอะเนาะ
มันบ่มีทาง
หมู่ตันบ่ได้เนาะ
นี่นะนี่ ดินนี่นี่เพื่อนนี่นี่ เขายังจงให้เดินนี่เด้
อืม
เขาจงไว้ให้พ่อใหญ่ผู้ตู้ เที่ยว
นี่บ่ทางนี่บ่
ให้หน้าให้เดียวนี่
เออ
บ้านนี้ให้หน้าหัน รถไถเขามาได้ บ้านนี้นี่ ข่อยจงให้เจ้าอยู่นี่ก็โตผู้ใหญ่เองปกครองมาเว้า บ้านมือมาปรับมือมาดุด คันใหญ่ก็ดุดถิ่มคันน้อยก็ดุดถิ่มเฮ็ดได้ดูไปป่าบ่ บ่ได้เที่ยวก็บ่เที่ยวบ่เว้าหยังนะบ่เว้าหยัง มีไปก็ไปบ่มีไปเว้าความผู้ใจร้ายเด้ ผู้ใจร้ายเนาะ มีไปก็เหยียบ
อืม
ไปเท่านั้นแหละ
อืม วันนี้เดี๋ยวมีแต่ว่าไต่ข้างหน้านี่ออกไปชื่อ
ตัวนี้ก็ออกเนี่ยตามพวกเขาออกนี่ไปพุ่น แต่ขนาดจงทางนี่ ว่าดิละหัวยังอยู่ เขาก็ยังซิ่งอย่างได้ ไปใส่ทีหนึ่งเนี่ย พังยังหักอยู่ดินโตเอาซื้อน้ำไผ่ เขามาอยู่นี่ มันจะปีเลย แต่1970ชีวิตมาอยู่นี่มันมีประวัติเกิดขึ้น
อืม
มุตูมามันลังประวัติเกิดขึ้นนี่ ใส่คนยา เขาเอาแล้วเฮาเป็นเฮา เอื้อยน้องมันบ่แม่นสิพ่อมาดอกไป
อืม
อย่ามัน คอยอยู่ไปซื่อๆได้ของมือนี่อยู่ตามศีลตามธรรม ได้บ่อยู่ตามศีลตามธรรม ตามศีลตามธรรมทำ ผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแลนมา เอาดอกไม้ดอกตอกมา มาเป่ามาปัวเขาก็บ่แม่นใส่หลวงหลายดอก ในขันน่ะนะเงินนะ
อืม
อืม
เถื่อ10,000 20,000เขาหามาเป่านะ เขาหา
แต่เป็นหมอเป็นหยังนี่ก็เบิ่งได้สิประตู
ฮะ
แบบหมอแบบหยัง
กับ แต่ว่าเบิ่งตัวสัตว์ตัวหยังมันสินั่นน่ะได้
อืม
มันออกอยู่ในดอกไม้แล้วมันก็ดอกไม้แล้วเป็นผู้บอก
อ๋อ
บางนึงนี่ก็มาเลยในบ้านนี่
บ่
งัวบ่เห็น
อืม
มื้อใดวันใดพูดแล้ว คือจังว่าแต่วัน เสาหลังพุ่นว่าเอ้า
อืม
คักบ่คักก็จำเป็นเบิ่งแล้วว่า
เจ้าไปต่อนกบ่คือว่าเลี้ยงนกเขานกหยัง
โอ้ยบ่ได้โตนั่นก็นกบักแต่บ้านหัวยางแต่ลูกจันหวานหั่น
อ๋อ
อัน บักเพียงก่อไปเอาเมียบ้านโคกนะผู้หนึ่งนะ บักใจ อ่ะน้องบักใจเป็นน้องบักแต่เป็นนายผู้เอาเมียมันโคกนี่
ไอ้ไอ้ เออน้องเตะเนาะ
เอาเมีย
เจ้าจัก
ก็บ่มีลูกดอก มันโคกน้อยบ่หรือมันโคกได้แหละ
ยังคงน้อยไปจัก
แม่นแล้ว
บัดนี้แต่เพิ่นเอานกมาป้าไว้ชุมเจ้า
มาป้าอยู่นี่ มัดมามื้อนั้นเอาเมื่อนี่ไหม
อ๋อ
มาดำมาเฮ็ดนาอยู่นะเอาเมื่อเอาเมื่อยันน้อยถังไว้สูงแล้วบ่วะ
อืม
ยันหลานถัง ว่านี่
เจ้าคือมีแต่ยางนกที่เราพกนางเจ็ดยาง
นั่นก็นกเขาให้ผู้เจ้าเพิ่นเมื่อหั่นบ่ตาเพิ่นก็บ่เมื่อ
อืม
เอามา3 เดือนยังบ่ขันนี่
เออ
เฮ้ยว่าเจ้าตาเอามือปิ้งซะ
เลี้ยงมันปากอยู่บ่นกอันนี้นะนกเอี้ยงนี่ประตู
ปากได้ บ่เห็นเท่านี้ไปเลยมันอื่น
เราเป็นแรกว่าพระพายคนนี้
บ่
แม่มาแม่มาแม่บ่มากเอาอยู่หั่นแหละ
พ่อใหญ่พายพ่อใหญ่พายแหละ
เออ
มันเว้าไปเฉยติ
นกกกตาลเอานี่แหละ
อืม
แต่นั้นมันมีแต่คันน่ะนะ
มันบินมานะ มันปงลงมาจากเฮือนจากหยังแล้วมันบินมา
มันคันคือมันได้ยินไก่ขันตอนนี้ก็ได้เงี้ยงกัน
ไปพูดไปพูดมามันตกลงนี่รู้จักใส่ตุ้มไว้
ตอนนี้ มันเป็นหอดเลยนี่ซับ
นกอันนั้น
อืม
ครบ
นกตัวอยู่ในโกน
แกไว้
เขาเว่าพอจำนั่นแหละเว่า ส่วนหลายเพิ่นเว่า
แกไว้
จื้อผู้ใดก็เว้าแล้วกินกาแฟจังซั่นกินกาแฟจังซี่แหล้วเพิ่น
อืม
อย่าทานกระเพาะ กินข้าวกับแก้วกับพ่อกูบ่
อืม
นกก็เอิ้นไปแล้ว
อันนี้เบิ้
อืม
มันจื้อ
ลไปแล้ว
เอิ้นบัว
ใครพระพายนี่เบิ้ล
แม่บัว
นี่พระพาย
กินข้าวกับปลากับพ่อกูบอก
พ่อใหญ่พายบ่
จะไปบอก
อืม
แต่ผู้ใหญ่ภายนี้บ่เอิ้นเลย
พ่อใหญ่พายไปเก็บบักจองคุณ
บ่
นี่แต่ผู้ใหญ่
เออ
เลย
เพิ่นอย่าพาย
ผู้ใหญ่พายมาบ่เหรอแล้ว
อืม
ทำเสียงเล็กน้อยนะมันโอ้
จะเมื่อไรเราสิมาหรือว่าเราสิมา
นก
จักแล้วคู่ไปลง
นกจนจำชื่อพญายพายได้สิ
จำได้
เดี๋ยวมันช่วงยามนี่นะมันวิดเวียกเลยจังหน่อยแล้วก็สิมาได้เนาะ กดมันบอกคือในรายเดือน
เก็บบักจอง
ทางป่า
ทางป้าของโจ
บ่แม่นทางป่ามัน
เก็บบักจองเรายังสิมาได้มายองเงินล่ะ
ทางป่าเขาสิปลูกมันน่ะนะ
โอ
บาดนี้จ
้
เงินูน้อยอยู่ในลุงน้ำลาดเลย
นี่โล จูนี่ขึ้นมาตะเอะมันขึ้นมามันมากขึ้นมา
สิไปโยนี่แหละมันหล่าแหละฝนตกด้วยครับ
เมียน้อยก็เมียน้อยต้ม
อืม
<laughs> เมียน้อยก็ได้เฮ็ดอะไร
อยู่เป็นนวัฒนาของเขาหมดแหละ
โอ้มันน้อยเท่ากิมก็ได้เจ้านักกิม
หนวดมันเป็นตามันก็ เป็นตาแหละ โอ้
ว่ามันก็ยั่วเหรอเอาให้ได้ผู้เฒ่า
น้อยฉะนั้นบัวว่าเสามันได้ แล้วจังบ่บอกว่ามักในใจก็อย่า
เอาแล้วพอ
มีท่าเจ้าใหญ่ซะก่อน เจ้าท่าได้ท่าคอยได้2 ปีหรือ3 ปี ข้าเจ้าท่าบ่ได้มีผู้มาทานให้เอาไปก่อนเสียขาดีนะ นี่โอ้ยบ่จักนำเรา
แต่ไม่เท่าเอาก็ยังบ่เห็นแต่งจ้ะยังบ่ได้แต่งผัว เอาละล่ะบัดลูกสาวเอาคือว่าก็ได้ดอก
เอาไปก็บ่ เนาะ บ่แม่นว่าสิเว้าพื้นแล้วดอกเอาไปแล้วก็บ่เป็นมันเป็นกอย
เอาได้จนเราได้ก็หมด
จักหน่อยว่า คิดอันนั้นจักหน่อยเร็วอันนี้จักหน่อยกินไหมกินอยู่เรื่อยๆโย่ แม่เฒ่ามีแม่เฒ่าหาเงินไหน
เขาหาเงินติ
แม่เฒ่าหาเงินไหน
ตลอดกระเลกับไม้กันตลอดเนาะ
ที่กิน ไม่กันอยู่เรื่อยๆบ่ได้เด้
บ่ได้ได้เนาะ กระเบิดได้เนาะ
หมดแล้ว
เอาเดี๋ยวก็เข้าก้อนเลยเนาะ
<laughs>
ขายมูลไปแต่งเมีย มี
นี่จัก
ด้วยธรรมชาติก็ได้เนาะแต่งเมียก็ได้
นำเราขายไปแหละเขาก็บ่เห็น
อันนี้ลูกเขาก็บ่เบิ่งเลย
เขาก็บ่เห็นฮอดเท่าก่อนจักเป็นอะไร จักคนต่ำคนสูง
แต่ก่อนบ่เคยมาแถวนี้บ่มีแต่ตู้พายบ่ไป
อืม
มีแต่ตู้พายได้ไปเด่นน้ำเราเนาะ
แม่น
คนเตี้ยๆนะค่อยบ่เห็นเธอเด้
แม่น
อืม
จักเตี้ยจักสูงก็บ่เห็น
เราก็ผู้สาวก็มักเราที่เมืองมุนบ่พะเรา
ไทยมุนจักสาวจังลืมชื่อจัก
เรามีของดีอยู่จัก
จังว่าแหละเลยอารมณ์เรานี่แหละ
ใจมักเนาะ
ใจมัก
ใจมักใจยัง
ว่าอารมณ์อะไรกัน
ทางประตูบ่ได้มีลูกผู้หญิงบ่หยังบอกคือว่าอยู่ได้อยู่กันสองคนมีแต่ลูกผู้ชายบ่
นี่ผู้หญิงลูกเราจะใจ
อยู่ภาคใต้
โอ้เขาอยู่ไกล
อยู่ไกลอยู่ภาคใต้
อืม
อยู่สองคน
สองเท่า
เห็นว่ามีผู้หญิงปกติผู้หญิงที่อยู่เฮือนนำเฮาเนาะ
บ่มี ລູກຊາຍກໍເຂົາກໍຢູ່ເຮືອນເຂົາ
อืม
บ่าวสอง นี่
ลูกแล้วกับลูก ของเราแล้วมันลูกข่อยนะ
บ่
เขาก็เป็นแม่นะ
ข้าเจ้าเอากับเรานี่บ่ได้มีลูกบ่
บ่
บ่
เออ
ได้เห็นกันเจ้าให้ชื่อคอยอยู่ตะแคกโผ
อืม
อ้าวเท่ากับ เราก็บ่เป็นคนมาเว้าเท่าอันนี้ อยู่ในกันได้
อืมเจ้าเป็นคนท่าแขกพุทธ
อืม
โอ้ เจ้าจักปีเจ้าน่ะ
คอย50 ปลายละ
เออก็อายุก็ห่างอยู่เนาะแล้วประตูก็88
เมื่อคอหันจะโคตรว่า เคยนี่ได้แต่เคยเท่าเนาะ
อืม
พวกข่อยได้เคยเท่ามันน่ะ ก็บ่ปากดอก
อืม
คิดในใจว่าเท่าก็เท่า ได้แต่เคยเท่า เท่าก็ยามันแล้ว ว่าบ่ได้ยากได้ช้าดอกจะโคตรดวงตาเพิ่นก็ได้
เฮ้ยฮักแพงกันเนาะ
คะแนนหักแพงกัน
อย่าแนมอย่าไปตัวกัน เท่าได้ยังสิตัวกันอยู่แต่พอแห้งได้เฮ้ย
คำว่ามือ เมื่อคอเมื่อผูกคอต่อแขนน่ะก็เพิ่นก็บ่ได้ถามได้ว่า ชูบ่เพิ่นก็บ่เว้าได้ ทางนี้ก็บ่ได้เว้าว่าชู บ่ได้เว้าเอามาบ้านเขาบ่ได้เว้า ว่า ขอมือนั่นคือไปวันนี้เนาะ ไปคำหนึ่ง
อืม
มือสองคำมามือเช้ามาก็ ยกขันคอกัน หมู่มันบ่ทันขอครัวกันแล้ว โทรไปที่บ้านนั้น ขอกันโลด ว่าเพิ่นว่าสิขอเมื่อเฮือนบ่หรือสิขอเมื่อบ้านเพิ่นก็บ่เว้าว่าสู้เพิ่นก็ว่า บัดผูกคอต่อแขนแล้วเพิ่นบ่เว้าเจ้าโคตรเพิ่นน่ะ สิพากันเมื่อมื้อนี้บ่ ให้เมื่อมื้อนี้เมื่อมื้อนี้แล้วแหละเว้าซี่เราซื่อได
อืม
ว่าก็เมื่อมื้อนี้ก็แต่งเครื่องเมื่อแล้วเพื่อดอก พากันเพิ่นก็แต่งเครื่องว่าพากันมา พวกเพื่อนก็พวกเพื่อนก็
เจ้าก็ไปเล่นไก่แท้อยู่ท่าแขก
บ่ได้ลิ้นบ่ได้ไปลิ้นได้
ฮะโทรบ่
ยายกองคำนี้ เอาเหล็กโทได้เหล็กโทเพื่อน พ่อเฒ่า เจ้าสิเอาบ่เมียไว้เอาแล้วก็มีผู้เอาชนะ
อืม
เรื่องลายหั่น
อืม
เพื่อนก็บ่เห็นโตโตก็บ่เห็นเพื่อนดอก
อืม
เว้ากันอยู่ในโทรศัพท์ ทางอันผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่า เอ้า บ่เห็นหน้าเห็นตาก็สิมักกันจะได้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นนะ ทางบ่เห็นหน้าเห็นตาก็มักว่า ขอทัดแต่หน้าปิ้นไปคือเฮาเจ้าข่อยแล้วเอา คำนานี่ปิ้นขึ้นหลังแล้วไว้ บ่
อืม
ก็ปอกเลย
อืม
หน้าเป็นไปขึ้นหลังก็เจีย
คำนานี่ปินไปขึ้นหลังหลวงคำนาปินก็จะคอยแม่เนา พ่วมเว่านะ
อืม
ทั้งไม่ใช่ลูกเต้าได้แต่ทั้งเจ้ายังบ่มีบ่
บ่มีผู้คน
เอ อ
เขาบ่ดังได้แล้วบ่มียินบ่ได้
อืม
ยิน
ก็เลยได้มาอยู่นำกันบัดนี้เนาะมาอยู่สองเท่าบัดนี้
มาอยู่สองเท่า
หาเลี้ยงกันเอง เลี้ยงแบ้เนาะหลักๆแล้วเนาะ
โอ้ยแม่มีแม่เดียว
แม่ก็ยัง
เอาขี่คือลายแท้จากขี่มันนี่
แม่เขาเจ้า
แม่เขามานอน
อ๋อ
แม่เขาสองแม่ได้ลูก พอดีเป็นหานี่ถึงแม่ถึงลูกแม่
แม่เขาเจ้ามานอนอยู่เงิน
มานอนเต็มอยู่ในนี้
อืม
แม่
แม่ไผจะนอนอยู่นี่
เงินกกเล็กเดี๋ยวแม่ก็แม่อยู่เงินนี่เลย
นี่แหละยังเท่านี้แหละกับแม่มันกับลูก
เอ อแม่กับลูก
ได้น้องเลยได้นี่
อืม
หาก็ได้วงหนึ่งนี่
อืมอืมอืม
เป็นแผะเจ้าออกมาแต่ท้องเป็นแผะเป็นอันนั้นเลย
อืม
โอ้
อยู่ไปที่แล้วกูมือนี่ อยู่ย้อน
ไปนะมันหาห้องแพงกันน่ะก็ดีได้เบิ่งแยงกัน
แม่นอยู่ไปนำกัน
ไปกลัวแบบ นั่นน่ะไปเอาเล็กน้อยมันยังในแห้งเต็กไปตัวไปต้มกันน่ะมาทุกบาทเท่า
แม่น แม่นเลย
มาเจ็บบาทเท่าแล้วบ่ได้เลย
แม่นแม่น
เอาได้น้อยเขาจะได้เงินเท่าไหร่
โอ้บัตรเงินจะเบิดเท่านั้น
ป๊าด
เงินหมดแล้วก็หนี้
เนาะ อืม
แต่ว่า เบิ่งในใจผู้ขาเบิ่งในตาของมือนี่นั่น พวกแม่ห้างนางไม้
เด็กก็ผู้สาวอะไรเนาะ
ส่วนหลายหัน
อืม
ผู้บ่าวกัน
มันเหาะเอาแต่เงินเจ้า
เงินแล้วก็หนีเห็นเงินแล้ว
อืม
เหาะเอาเงินเจ้า
ก็ต้อนเขาต้อนเขา
บ่ได้น้อยบ่ได้หลาย
อืม
แรงป้าคอยดูของเดียวกันเนาะ
เห็นใบแว้นนั่นเจ๊กเลย
อืม นี่นั่นแหละอยู่ร่วมกันนั่นแหละหักแพงกัน
มาอยู่น้ำคอย เจ้ามีบ่เงิน500,000เปรียบเทียบได้นี่
<laughs>
เจ้าคอยใจนอนนะไปนอน
อืม